หมาใครเนี่ย เอามันขี้แล้วน่ะ เจ้าของมันต้องมาเก็บนะเนี่ย
เจ๊เจ๊ถ่ายมั่งเจ๊พี่ดวงสวยเลยนะ สวย
ใส่แต่เสื้อโค้ท
สวย นี
อ๋อ
่ สวย
อะ
สวย
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูป
พี่ดวงเอากล้องมาถ่ายมั่ง เจ๊เก่งเจ๊เก่งถอยก่อน
อะ ฮะ
มาถ่าย
โอเค โอเค เอาไอ้คนนั้นมันไม่เก็บขี้หมามันเลยอ่ะ มันเดินไปเฉย
ไม่สนใจเก็บหรอก
นิสัยไม่ดี ที่ท่องเที่ยวเขาก็จะไม่สวยงาม
ก็ดูหุ่นมันสิ มันไม่แพ้หรอก
เมื่อกี้เนี้ยหมามันขี้ตรงนั้นอ่ะ
มันก็ไม่แพ้
เออ
น่ารักแค่ไป
น่ารัก
มา พี่ถ่ายมั่ง
เออไปไปเจ๊ไปถ่ายมั่ง
เดี๋ยวก่อน พี่วิดีโออยู่นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อ่าสองคน one two three.